มา ปล่อยฟูมา โอ้ย15ละ คน15ละเอาไงดีวะ สวัสดีทุกคนครับพี่กบเวทแคท EP 8นะ ตอนนี้เราจะมาล่าแมวบัวคลั่งกัน ซึ่งผมอ่ะจริงๆคือผมตีแมวอีข้างมาแล้วเว้ยแต่ดันลืมอัดคลิป ผมเลยจะมาชดเชยในการล่าแมวบัวคลั่งกันนะ แมวอีข้างเสียดายเสียดายมากเสียดายจริง โอเคทุกคนไปดูกัน โอเคทุกคนมาถึงด่านแมวบัวคลั่งกันนะ เราจะใช้แม็กกับใช้ CPU ด้วยนะ โอเคลุยกันเลย let's go โอ้ยลืมพูดถึงทีมผมเลย ผมใช้ทีมเป็น มิชิวหรือว่าตัวรับตีนะ4ตัว เพราะว่ามันจะได้มารับตีนที่แบบว่าแมวบัวมันจะออกมาเยอะๆเว้ยแล้วก็มีเป็นมูฮาโร่เอามาฟีตัวแดงที่เป็นลูกน้องของแมวบัว มีแมวลอยแพมาทำ damage มียิฟูก็มาแทงแล้วก็ทำ damage กับตัวสีแดง แล้วก็มีโทโมเอะก็เอามาฟีดแมวบัว มีเจเอามาลด damage แมวบัว แล้วก็มีพาวุธเอามาตีแมวบัวเป็นกลุ่ม โอเคทุกคน มาแล้ว จริงๆผมแพ้ไปแล้วนะเว้ยประมาณ2ตา ผมเลย ไม่รู้ตอนนี้ชนะไหมก็เลยไม่มา แล้วก็ผมจะแชร์หน้าจอเพื่อนเลยนะ แต่เพื่อนผมเขาจะไม่พูดอะไร ใช่ เพราะว่า เขาจะดูเขาว่าเขาอยากดูแล้วก็ จะมาแนะนำด้วย ถ้ามีอะไรอ่ะแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งโอเค ผมจะแผนผมคือผมจะเก็บเงินแล้วก็ส่งมิชิวส่งตัวรับตีมไปเยอะ เพื่อจะ โอเค ให้ไม่ให้แบบแมวบัวมันแบบว่า ไม่เนี่ย ไม่มาตีหาเราอุ้ยมาเริ่มด่านมาแล้วว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวโอเค ส่งแมวลอยแพไปสแต็ก เพิ่มนะจ๊ะ ปล่อยใครดีวะ หรือเก็บเงินก่อน ไม่รู้ทำไงแล้ว โอเค ตาย กว่าจะตายผมสแต็กผมคาโร่ไปเยอะมากอะสแต็กแบบเยอะมากจริงๆ น่าจะไหวอะไรกับตัวลูกกระจอก ที่เหลือแค่เราปล่อยพวก support ก็คือเจไปก่อนปล่อยเจมา เพราะว่ามันจะลด damage แล้วก็ปล่อยโทเมะเพราะว่าเราควรให้เจลด damage ก่อนแล้วก็ให้โทเมะมันไป feed ปล่อยมิชิวรัวๆเหมือนเดิม กด CPU เลยมั้ง ให้มันกดมิชิวเยอะไม่ใช่คนมิชิวคือตัวรับตีนะเผื่อใครยังไม่รู้ก็คือ4ตัวเนี่ย ใช่ไหมเพิ่มให้แล้ว โอเคบัวก็ ยังขยันในการตีมิชิวของเราเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็เข้ามาได้ยากดีกว่าโล่งๆว่ะ ต่อไปผมว่าผมจะปล่อยโทโมเอะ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  โอ้ ยิงก่อน ไม่ ปล่อยบาฮามุดดีกว่า เพราะว่า บัวมันอยู่กับกันเป็นฝูงไงมันจะได้รีบทำ damage กับบัวที่อยู่กันเป็นฝูงเว้ยเจ๊ผมเสียวครั้งเลยเว้ยแต่เจ๊มันกระเด็นเยอะแล้วก็มัน ได้รับ damage จากสีขาวน้อยลง ไม่รู้ว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะ สวยปล่อยโทเมะมาได้แล้ว อาวุธชาร์จบอลกิ แป้งทำไมแม่งแป้งเลยแม่งแป้งแม่งกูพูดเละแป้งเบอร์ในพันมันพูดแป้งแรงจังวะกูไม่เปิดมามึงกระเด็นเลยเหรอกูถามจริงแม่ หรือวัวเถอะวัวตายไปแบบลืมๆดูดิตายลืมๆเลยแผนนี้ใช้ได้ โอเคทุกคนที่เหลือแค่ปล่อยมิชิวมารัวรัวเนี่ยต้องตีขาซะด้วย รัวรัว โทเมะ โทเมะฟรีไม่ติดเลยวะโทเมะฮัลโหล โทเมะนี่คือโอกาสฟรี 50% นะถ้าเป็นร่างสองถ้าเป็นร่างหนึ่งจะเป็นโอกาสฟรี ที่ 5% ครับทุกคน โทเมะ50% นะเว้ยมึงติดบ้างเถอะ ขอร้อง ไม่ติดเลย ดูติดแต่ผมไม่เห็นวะถามจริงแป้ง โทเมะโอ้เรานึกไม่ใช่นะ แมวโบเข้าเป็นห้างสีขาวเป็นว่าก็ถามจริงโทเมะแป้ง อย่างนี้ไม่เป็นไรทุกคนโทเมะต่อให้มันจะฟรีไม่ติดแต่ว่า damage มันรุนแรงมาก โอ้ let's go let's go แป้ง แป้งแป้งหนักทำไมชอบเสียงแป้งเป็นไงเองวะ ปล่อยชิฟูมาโอ้ยชิบหายละ คนชิบหายละเอาไงดีวะชิบหายละบัวแม่งมาเยอะเลยอะแบบมาเยอะๆมากอะก็คือถ้าเราเริ่มตีป้อมอะบัวมันจะมาทุก 11 วิมันจะมาหนึ่งตัว แล้วคุณคิดว่าผมสู้ไหวไหมครับ ไม่รู้รอดูก่อน บัวแม่งสเต็กกันแบบหน้าเหมือนไส้มากเลยอยากตีมันให้ตายหมดเลยดูดิมันแสกกันเยอะโอเคพูดแล้วมันตาย ทุกคนเริ่มไวเริ่มไวเริ่มไวเฮ้ยเดี๋ยวเข้าบ้าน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 อย่าตีเข้าบ้านอย่าตีเข้าบ้านขอลอง please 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 โอเค โอเคทุกคน โทเมะตัวที่สองกับ ใช่กับเจ๊ตัวที่สองกำลังจะตามมา ครับทุกคน เรียกกูดาวสวยมาแล้ว กว่าจะมา เจ๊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 มาแล้วครับ ต่อไปน่าจะเป็นวาฮามุดนะไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยหรือเปล่า ได้ปล่อยแหละมันอีกนิดเดียว วันนี้แล้วก็หูตัวกับไหวมากเลือดป้อมเหลือ20,000กูจะบ้า ตายรายวัน คำเก่าจังว่าบ้าตายรายวัน มันเก่าอย่างว่าบ้าตายบ้าอะไรไม่พันกะบ้าตายรายวันมันคำเก่าจังวะ ตอนนี้คนนี้โคตรตึงเลย แต่สองตาที่ผมเล่นมาก่อนเนี่ยแพ้ยับเลยพี่ บอกให้ดูโฆษณาแบบว่าตอนตายมันโฆษณาแล้วมันได้ช่วยชีวิตไงก็แพ้อยู่ดีไม่ไหวตึงเกิน โอ้ย โอเคบาฮามุด มาได้แล้วนะจ๊ะเรียนมาสักทีบาฮามุดเดินช้าซะเหลือเกินไม่ได้เดินเดี๋ยวบิน บาฮามุดมันบินนี่วะ อะไรวะกูงงอะไรเนี่ยมีชิวใช้งานเพิ่มไม่ได้แล้วนะจ๊ะปล่อยมาเยอะคือสี่ตัวนี่คือจะเป็นจริงนะเว้ยมีชิวเนี่ยถ้าไม่มีมิชิวตอนนี้นะผมคง ตาย ไปแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเหล่ามีชิวผมขอเรียกว่าเหล่าในนายแล้วกัน ต้องขอบคุณเหล่าในนายนะแฮมเบอร์เกอร์ตัวเหรียญไม่ธรรมดาแล้วก็แซมบ้าคู่ปิดทองหลังพระ เพิ่งเรียนนะเนี่ยป.6 ผมอยู่ป.6 เพิ่งเรียนเรื่องเลยนะ ของร.9 อ่ะ ไม่ดิเรียนเรื่องพระราชนิพนธ์ของรองต่างแต่ผมทำความโครงงานเรื่องรอเก้า ผู้ปิดทองหลังพระ โอเค จะชนะแล้วจ่าจุ๊บจุ๊บจะชนะเอ้ยสวยเอออ้าวผมกะจะให้บาฮามุดแม่งปิด บาฮามุดมึงตีช้าอย่างวะ เดี๋ยวเบิร์กกะโหลกเลยเบิร์กกะโหลก ผมชอบใช้คำเก่าๆกันเลยรีพันชอบใช้คำเก่าๆวะเดี๋ยวทุกคน โอเค ทุกคนเราปรับแอร์โบไปแล้วในที่สุดมันโคตรยากเลย ต่อไปที่เราจะสู้ก็คือ ทางด้านของแมวข้างนก ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะมันเก่งมากทุกคน เจอกัน EP หน้าครับ ผมเจอกันนะ